สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ และเกมนี้เนี่ยผมจะมาเล่น Zata ให้ดูแบบบ้าเลือดนะครับ เรียกว่าช่วงต้นเกมดึงประสิทธิภาพ Zata ได้ออกมาโหดที่สุด เอาง่ายๆก็คือ Zata เป็นตัวที่เก่งมากนะช่วงต้นเกม ยิ่งถ้าใครไม่กล้าเล่น ใครตัดสินใจเล่นช่วงต้นเกมไม่ดี หรือใครแบบติ๋มหยิบ Zata มาแล้วไม่กล้าบินต้นเกมไม่กล้าเล่นต้นเกมกลางเกม มันจะเป็นตัวที่อ่อนไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเกมนี้ผมจะมาเล่นให้ดูเลยนะสำหรับ Zata patch ใหม่นะครับเรื่องการเล่นแบบไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวว่าตายเยอะ แต่ว่าการเล่นแบบนี้มันอาจจะตายเยอะหน่อยนะเพราะว่ามันแบบบ้าเลือดไงเออบ้าเลือดเลย แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปรับชมคลิปกันเลยแล้วกันนะครับ ถ้าชอบคลิปฮีโร่ที่ไม่ใช่ Raz อะไรเงี้ยก็อยากให้ผมเล่นฮีโร่ตัวอื่นบ้างเนี่ยก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับคลิปนี้สักยี่สิบสามไลค์เจอกัน และใครกำลังมองหา RoV คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ skin rare มากมาย การันตีผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คน ผมแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 ชื่อเพจอยู่ใต้คลิปนะครับ ยี่สิบสี่ Pay รับเติมเกมออนไลน์อัตโนมัติตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และนี่โปรสำหรับชาว RoV โคตรคุ้มถูกมากๆ แนะนำกันไปเติมเยอะๆเลยนะครับ ยี่สิบสี่ Pay เท่านั้น มาเว้ยซาตอง Zata ลูกชายพ่อกว่าจะปรับมานะ ถามว่าปรับมามันดีไหมมันก็ระดับหนึ่งนะก็ดีขึ้นกว่าเก่าอยู่ละ เออแต่บางคนก็บอกว่าชอบแบบเก่ามากกว่าเออแต่ผมมองว่าแบบเก่ามันอาจจะเล่นสนุกกว่าก็จริงแหละแต่ว่ามันก็โอกาสตกมันสูงกว่า อืม แต่ว่าปรับมาใหม่เนี่ยคือโอกาสตกเนี่ยมัน drop ลงไปเยอะมากครับเรียกว่าแทบไม่มีโอกาสตกเลยครับถ้าเราไม่ใช้ skill สองนะถ้าเราเริ่มจาก skill หนึ่งแล้วก็พุ่งไปตาม ทิศทางของ skill หนึ่งเนี่ยมันไม่มีโอกาสตกเลยครับ แต่ว่าถ้าเราดันไปใช้ skill สองเนี่ยพุ่งไปตาม skill มันก็มีโอกาสตกบ้างนะบางครั้ง เกือบโดนลัด เพราะว่าปูตัวนี้คือผมแนะนำไม่ได้เลย เอาให้ได้นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวมาดูกันนะครับ Zata บ้านเลือดต้นเกมจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็เรื่องเก็บ object ป่าเนี่ยก็แนะนำนะเพราะว่าเราจะต้องเลเวลสี่ก่อนมังกรสองนาทีหรือว่าเออเลเวลสี่พร้อมกับมังกรสองนาทีเกิดจะดีที่สุดนะสำหรับ Zata เพราะฉะนั้นก็แนะนำเลยนะ เรื่องการเก็บ object ป่าตัวเล็กๆน้อยๆต้นเกมเนี่ยโอ้ยคือสำคัญ โดน แล้วยิ่งได้ kill เนี่ยคือเพิ่มโอกาสในการเวลสี่เลย รองเท้าก็เป็นรองเท้าเอ่อการซีซีนะครับไม่ต้องไปเล่นรองเท้าลด cooldown หรือรองเท้าเจาะวงเจาะเวทอะไรหรอก อืมไม่จำเป็นนะ ตัวเราเฟี้ยวอยู่แล้วต้นเกมอ่ะ จากรองเท้าอะไรก็แรงเวลสี่ละ เวลสี่แบบนี้ก็ผ่านเชียร์เลยครับ อืมเหมือนจะลงไปล่างเหรอ วิอะไรไปแบบ แต่เราจะไปเปิดไม่ได้วะ จิ้ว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  มีฟิกอยู่ อุ๊ยโอ้โห ไม่มีป่าเฮ้ยป่ามันก็ตาย เออ เดี๋ยว <laughs> หนืดไว้มันจะไปลำเพื่อนเฮ้ย โยกสตรงสเต็ปโยกเอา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 เรียบร้อย แล้วแบบนี้ยังไงรอดไหม รอดไหมถามใจเธอดู แทงว่าว น้องชายพี่ รอนะครับโอเคเอ้ย บินตามไปเลย จิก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 แรงอยู่แล้ว เดี๋ยวโยก โยกหน่อย <laughs> เอาดีดีเฮ้ยรอดได้ไงเนี่ย แล้วตีติดปิงรอดไง โอ้ชิบหายละ โอ้ย <laughs> มันจะรอดยังไงวะ แม่งไงไอ้อ้อย ต้นเกมนี่แบบเดินไม่ต้องกลัว โทษบอสแมป นี่ลำอะลำอะ ดูดิ โรลิออนก็โรลิออนเถอะโคตรแรงครับโอ้โหแต่ ผมไม่มี skill หนีแล้ววะ โอ้โหเสียเสียหมดเลยสายขี้โม้ไหม คือผมบอกเลยนะว่าไอ้พวก mage ต้นเกมที่ถึกๆอะไรอย่างเงี้ยเออแบบมวยไม่สามารถชนะได้อะไรเงี้ยพวกโรลิออนต้นเกมแบบสาย trade โหดๆแล้วคือผมบอกเลย ก็โดนนะ ชิบหายละ โอ้โหถ้า damage มันกระจายแบบนี้มันไม่ไหว มันกระจายโอ้โห damage แจกจ่ายหายหมด <coughs> นานละนั้นนั้น บินไปเลยครับชิวๆครับชิวๆนี่ แรงแรง ยืนไม่ไหว เวรกรรมละ โอ้ตายอีกแล้ว โอ้ย ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องการตายเยอะการเล่นแบบนี้เนี่ยของ Zata เนี่ยมัน เป็นเรื่องปกตินะ แต่ว่ามันก็จะมีวิธีการเล่น Zata แบบตายน้อยนะก็คือ ลดความซ่าลงหน่อยอะไรเงี้ยมันแค่นั้นเองนะสำหรับ Zata แต่สำหรับผมในคลิปนี้ผมจะไม่ลดความซ่าลงครับ ผมจะเพิ่มความซ่าของ Zata นั่นเองนะเพราะว่าคลิปนี้เราทำมาออกมาแบบนั้นอยู่แล้ว ผมจะทำออกมาให้สำหรับคนที่เล่นไม่กล้าเล่นอ่ะเออ บินนี่ครับรออะไร นี่ เอาโดดเข้ามาใน ulti ผมหนึ่งคนตรงนี้โดน โอ้ยแวนมันซอยยับเลย อ๋อโดนเทลเราซอย เทลซอยสวนเป็นไง โอ้ เจออีกแล้ว โอ้ย ผมตายเยอะเพราะไอ้นี่แหละอยู่ดีมันก็มาเนี่ย อยู่ดีมันก็โผล่มาเนี่ย คือมันเหลือตัวเดียวอ่ะแล้วอยู่ดีมันก็โผล่มาตัวเดียวนี่แหละเพื่อนมันตายไปสี่คนเนี่ย อะไรครับเนี่ย ตรึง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 ตึงตึงกล้าเล่นหรือเปล่าคือถ้ากล้าเปิดเพื่อนนี้คือเราต้องเปิดสวนอะ โดนบินซับ จิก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  แบบนี้ละมัน แบบนี้ละมันครับตายไปหกตัวแล้ว นี่แหละนี่แหละ แต่ว่าจริงๆนะผมบอกเลยว่าถ้าเจอพวกเมดโกบอล่าอะไรอย่างเงี้ยครับที่ เอาคีปเอาอะไรมาต่อให้เราเก็บ stack ง่ายๆเนี่ยโอ้หยิบมาเลยครับชนะแบบใสๆเนี่ยเจอโรลิออนอะไรเงี้ยก็บินขี้แตกหมดอะเอาจริงนะ แต่แค่ว่าเราจะโดนเพื่อนมาปิด job <laughs> แต่ว่า timing ตอนนี้มันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็นั่นแหละครับเกมนี้คลิปนี้เนี่ยทำออกมาเพื่อ ให้คนที่ไม่มั่นใจในการเล่นเนี่ยมั่นใจนะ ดูแล้วก็เล่นไปเลยบินไปเลยครับไม่มีใครว่าหรอก ถ้าไม่บินเข้าไปแต่ ไม่ได้คิวอะไรเลยอ่ะโอ้ยอันนี้อาจจะซวยหน่อย เจอก็บินดิครับ ยังไงบินล้วงได้ชิวๆเลย เห็นไหมสวยป่ะ นี่เป็นไง ไม่ตายจะรอบนี้ แต่จริงๆมันควรจะเป็นแบบนี้บ่อยๆนั่นแหละครับแต่ว่า ด้วยความที่มันมีอ้อยอ่ะ เออไม่ตามสังหารเราได้เรื่อยๆเลย มันก็เลยเอาสกอร์มันออกมาจะตายเยอะหน่อยเนี่ยโดนอ้อยคิวไปไม่รู้กี่ตัว ถ้าไม่มีอ้อยก็คือยังไม่ตายเยอะขนาดนี้ครับ ช็อตที่โรลีช็อตที่ทีมตัวข้ามมันแบบตีเอาดี คือถ้าแม่งไม่มีอ้อยโหดมาก็คือรอดอ่ะแต่ด้วยความที่ตัวแม่งแบบเป็น movement ตัวมันสูงอ่ะ movement สูงอ่ะ จบเลยวะกำลังโม้เลย โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับใครที่ไม่กล้าเล่นใครที่ติ่มเรื่องการเล่น Zata ต้นเกมกลางเกมดูคลิปนี้แล้วก็กล้าบินไปเลยครับ มันจะเก่งกว่านี้เยอะ ถ้าเรากล้าเล่น แล้วคลิปนี้ผมตายเยอะก็ไม่ต้องแปลกใจนะ ครับถ้าอยากดูแบบรูปแบบปกตินะสามารถขอได้นะครับผมก็จะเอาลงให้ดู อืมแล้วผมลืมบอกเลยนะว่าคลิปผมเนี่ยมันอาจจะมีทั้งก่อน Supreme หรือว่า Supreme เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบดาวหรือว่าหนึ่งร้อยดาวแล้วก็นั่นแหละครับผมก็อาจจะมีคลิปที่เพิ่งมาปล่อยบ้างนะครับต้องขออภัยด้วย